เดี๋ยวเดี๋ยวโปรโมทร้านให้ โปรโมทร้านกัน <laughs> สมศักดิ์ยนต์ครับอู่สมศักดิ์ยนต์ สมศักดิ์ยนต์ผลิตรถอีแตนขายราคาเป็นกันเอง <laughs> รถรถไถกับลงไปหลายคลิปเลยครับ รถไถกับลงไปหลายคลิปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดิแชร์มาให้เบิ่ง ครับ นี่ของเหรียญไหมของเหรียญไหม คันเร่งคันเร่ง อืม ไทย เอฟ ซี เขาเบิ่ง <laughs> อู่สมศักดิ์ยนต์ ราคาเป็นกันเองเนาะครับเนาะ โอเค <laughs> นี่ป่ะครับเบอร์โทรข้างหลังเนี่ย นี่ท้ายเสือแล้วเบอร์โทรข้างหลัง
ไม่ได้มานอนดอกเปลี่ยนเบอร์เลย
ครับ ครับผม
หลายเดือน
ครับ มาเด้อครับรถอีแตนราคาเป็นกันเอง